คำถามที่หลายคนอยากรู้คำตอบ คนผิวสีอยู่เมืองไทยเป็นยังไง มีเจอเรื่องเหยียดสีผิวไหม วันนี้เรามีคลิปจากหนุ่มอเมริกันผิวสี ที่มาเล่าประสบการณ์ตรงของเขาในกรุงเทพอย่างตรงไปตรงมา และที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ ในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเลย พอเขาเริ่มอธิบาย เราถึงเข้าใจว่าทำไมคนอเมริกันถึงมักเข้าใจผิดเรื่องนี้เสมอ หนุ่มคนนี้เริ่มต้นด้วยการชี้แจงเลยว่าเขาไม่ได้จะมาบอกว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่มีการเหยียดผิว หรือไม่มี แต่เขาอยากให้เราเข้าใจมุมมองของเขาก่อน เพราะว่าการเหยียดเชื้อชาติในแต่ละประเทศมันแตกต่างกันมากๆ บางที่เขาไม่สนใจสีผิวคุณ แต่สนใจว่าคุณมาจากประเทศไหน นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เขาอยู่กรุงเทพมาได้ระยะหนึ่งแล้ว และบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ดีมาก เขาเคยอ่านรีวิวจากคนอื่นๆ ว่ามีบางคนเข้าคลับ หรือบาร์ไม่ได้ เพราะเป็นคนอินเดีย เขาสังเกตว่าคนอินเดียมักจะเจอปัญหามากกว่า แต่เขาก็รีบย้ำเลยว่านี่เป็นแค่สิ่งที่เขาอ่านและเห็น ไม่ใช่ประสบการณ์ของเขาเอง และที่สำคัญเขาไม่สามารถพูดแทนเรื่องการเหยียดเชื้อชาติของคนสัญชาติอื่นได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นพวกเขา เขาทำได้แค่พยายามเข้าใจและเรียนรู้ สิ่งที่เขาเน้นย้ำคือเขาไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนั้นเลยในกรุงเทพ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม นี่คือจุดสำคัญที่เขาอธิบาย เขาบอกว่าการเหยียดเชื้อชาติในอเมริกามันต่างออกไป มันมีลักษณะเฉพาะ เวลาคนอเมริกันถามเรื่องนี้ เขารู้สึกว่ายากมากที่จะอธิบาย เพราะคนอเมริกันส่วนใหญ่มองการเหยียดเชื้อชาติในรูปแบบขาวกับดำเท่านั้น พวกเขาไม่รู้ว่าการเหยียดเชื้อชาติในโลกมันมีหลากหลายรูปแบบ ถึงแม้ในอเมริกาจะมีหลายเชื้อชาติ แต่ประเด็นใหญ่ที่สุดคือเรื่องของคนผิวดำกับคนผิวขาว มันเป็นแบบนั้นมาตลอด และนั่นทำให้คนอเมริกันมองโลกผ่านเลนส์นี้ แล้วพอมาอยู่กรุงเทพล่ะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย สักครั้งเดียว ไม่รู้สึกว่าต้องต่อสู้กับใคร ไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะแยะ หรือต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนยอมรับ หรือรักเขาไม่ต้องหาอะไรเลย เขาบอกว่าคนไทยเหมือนคนอเมริกันในบางเรื่อง เราทุกคนมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้เราต่างกันคือสิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตขึ้นมา นี่คือสิ่งสำคัญ เขายกตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ก่อนที่คุณจะกล่าวหาว่าใครเป็นคนเหยียดเชื้อชาติ คุณต้องเข้าใจสิ่งแวดล้อมของเขาก่อน คนไทยบางคนอาจจะไม่ทักทายคุณ แต่พวกเขาจะพูดคุยกับคุณถ้าคุณเข้าไปคุย นี่ไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาติ บางคนก็เป็นคนเก็บตัว พวกเขาไม่มีปัญหาที่จะช่วยเหลือคุณเลย เขายกตัวอย่างครั้งหนึ่งที่เขาพยายามหาทางไปสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกเขาว่า One Bangkok แต่เขาไม่เข้าใจทันทีว่าหมายถึงอะไร พอเขาออกมาข้างนอกแล้วยังงงอยู่กำลังเปิดโทรศัพท์หาข้อมูล ผู้หญิงคนนั้นเดินตามมาหาเขา เธอพาเขาเดินไปที่ถนน ในขณะที่เธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เธออธิบายให้เขาฟังอีกครั้ง มองหน้าเขาให้แน่ใจว่าครั้งนี้เขาเข้าใจแล้ว นี่คือตัวอย่างของคนที่จริงใจอยากช่วยเหลือ คนที่แคร์จริง ๆ คนที่มีน้ำใจ เขาบอกว่าการเป็นอเมริกันในต่างประเทศมีแค่สองทาง คนจะรักคุณหรือเกลียดคุณ แต่ในกรุงเทพโดยเฉพาะที่ที่แบบเนี้ย คนส่วนใหญ่รักคนอเมริกัน ไม่เกลียด บางคนอาจจะไม่รู้จัก ไม่เข้าใจ หรือไม่เคยเห็นคนอเมริกันมาก่อนเลยก็ได้ ถ้าเขาอยู่ในบางพื้นที่ของเอเชีย หรือเคยเห็นน้อยมากๆ คุณก็ไม่ทางรู้ได้ เขาอธิบายต่อว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ผสมผสานเชื้อชาติทั่วทั้งประเทศ แต่เมืองไทยมันเป็นแบบภูมิภาค มีเมืองต่างๆ แล้วระหว่างเมืองก็จะเป็นพื้นที่เกษตร ป่า เขา และสิ่งต่างๆ แบบนั้น นี่ทำให้ประสบการณ์ของแต่ละคนต่างกันไป เขาย้ำอีกครั้งว่าประสบการณ์ของเขาดีมาก เขาไม่มีปัญหาเลย ไม่เคยสักครั้งเดียว เขาถูกมองไปบ้าง แต่การถูกมองนั้นก็เหมือนกับที่เขาจะโดนมองในอเมริกา หรือบางทีมากกว่าด้วยซ้ำ เขาบอกต่อว่าอเมริกาก็มีปัญหาการเหยียดเชื้อชาติ แต่มันแย่แค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอมให้มันควบคุมคุณหรือเปล่า เพราะเขาจะไม่ยอมให้ใครมาควบคุมเขา ไม่มีใครควบคุมเขาได้นอกจากตัวเขาเอง ควบคุมได้แค่จิตใจของเขาเท่านั้น ไม่มีใครควบคุมความรู้สึกของเขาได้ เมื่อคุณตระหนักได้ว่าไม่มีใครควบคุมความรู้สึกของคุณได้ ตอนนั้นคุณจะรู้ว่าคุณรู้สึกจริง ๆ อย่างไร และเขารู้สึกยังไงกับที่นี่ เขารู้สึกอิสระเท่ากับตอนที่เขาอยู่ในเบอร์ลิน ที่นี่เขาสูบบุหรี่ได้เท่าที่อยากสูบเหมือนตอนอยู่เบอร์ลิน ไม่มีตำรวจมารบกวน ไม่มีเรื่องแบบนั้นเคยโดนขอดูบัตรประชาชนครั้งเดียว แถมตำรวจก็ยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำ ในอเมริกาเขาอาจจะถูกสอบถามเรื่องต่างๆ ที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย เช่น คุณมาจากไหน นี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด ถ้าเขาเพิ่งมาจากที่ที่ตำรวจกำลังมองหาใครสักคน แล้วตำรวจคิดว่าเป็นเขาล่ะ นี่คือปัญหา เขาให้อยากให้ตำรวจทำหน้าที่อย่างถูกต้องมากกว่า เขาบอกว่ามีการเหยียดเชื้อชาติรูปแบบต่างๆ ที่ที่ต่างๆ และมันอาจจะมีในเมืองไทยด้วย แต่เขาก็ไม่รู้เพราะเขาไม่เคยเห็น เขาเห็นแค่สิ่งที่เขาเห็น เขาพูดแค่ประสบการณ์ของเขาเท่านั้น สิ่งที่เขาผ่าน สิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขารู้สึก เขาพูดแทนคนอื่นไม่ได้ เขาทำได้แค่สันนิษฐานและต่อจิ๊กซอว์ร่วมกัน แล้วแสดงความคิดเห็นของเขา แค่นั้น เขาไม่สามารถบอกใครได้ว่าการเป็นเชื้อชาติอื่นเป็นยังไง และเขาไม่สามารถบอกได้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงแน่นอน แต่จากสิ่งที่เขาเห็นและรู้สึก คนไทยคนดีเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ผู้หญิงหลาย ๆ คนที่นี่ไม่ได้สนใจเรื่องเชื้อชาติขนาดนั้น พวกเขาแค่ต้องการผู้ชายที่ดี เหมือนกับผู้หญิงที่ต้องการผู้ชายที่ดี หรือผู้ชายต้องการผู้หญิงที่ดี ง่าย ๆ แค่นั้นไม่ซับซ้อน และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเรียกเมืองไทยว่าเมืองแห่งรอยยิ้ม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทีนี้มาดูกันว่าคนดูคลิปนี้แสดงความเห็นกันยังไง ความคิดเห็นคนนี้บอกว่าผมเป็นคนไทย ยินดีต้อนรับครับ คุณอธิบายได้ดีมาก เรื่องการเหยียดเชื้อชาติในแต่ละวัฒนธรรมต่างกันจริง ๆ คนไทยส่วนใหญ่ใจดี และชอบคนที่มีความจริงใจ ไม่ได้สนใจสีผิวขนาดนั้น นี่เป็นการยืนยันจากคนในพื้นที่เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาเป็นคนอเมริกันผิวสี อยู่เมืองไทยมา ห้า ปีเต็ม และยืนยันว่าทุกอย่างที่หนุ่มคนนี้พูดนั้นถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เขาไม่เคยรู้สึกโดนตัดสิน หรือต้องพิสูจน์ตัวเองเลย ความรู้สึกเสรีภาพที่นี่ไม่มีที่ไหนเทียบได้ ความคิดเห็นท่านต่อมา คนนี้น่าสนใจเขาบอกว่าเขาเป็นคนอินเดีย และขอบคุณที่หนุ่มคนนี้ยอมรับถึงประสบการณ์ของพวกเขา จริงอยู่ที่บางครั้งคนอินเดียจะเจอปัญหาการเข้าคลับและบาร์มากกว่าในกรุงเทพ แต่โดยรวมแล้วก็คนไทยก็ยังอบอุ่นและเป็นมิตรดี มันเป็นแค่บางสถานที่ที่มีนโยบายเข้มงวด เห็นไหมครับว่า ประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ก็ยอมรับว่าโดยรวมแล้วคนไทยก็ยังเป็นมิตร คอมเมนต์ท่านนี้มุมมองจากคนไทยนะครับ ในฐานะคนไทย ผมภูมิใจที่คุณมีประสบการณ์ที่ดีที่นี่ จริง ๆ แล้วเราไม่ได้คิดเรื่องสีผิวมากเท่าชาติตะวันตก เราดูที่ว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่า มีมารยาทหรือเปล่า มากกว่า นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ คนไทยเราดูที่เป็นคน ไม่ใช่ดูที่สีผิว คอมเมนต์ต่างชาติคนนี้นะครับ หนุ่มคนนี้อธิบายได้สมบูรณ์แบบมาก การเหยียดเชื้อชาติในอเมริกา มันมีลักษณะเฉพาะมาก จนทำให้คนอเมริกันไม่สามารถเข้าใจรูปแบบการเหยียดแบบอื่นได้ วิดีโอนี้ทำให้เขาเห็นอะไรใหม่ เปิดโลกทัศน์ให้เขามากเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เขาเป็นคนอเมริกันผิวขาวที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ และเห็นด้วยกับทุกอย่างที่หนุ่มคนนี้พูด ที่นี่ไม่มีความตึงเครียดแบบในอเมริกาเลย ทุกคนก็ใช้ชีวิตกันไป ไม่มีใครใส่ใจสีผิว แม้แต่คนผิวขาวก็ยังสังเกตเห็นความแตกต่างดีชัดเจน คอมเมนต์ที่ท่านนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเรื่องผู้หญิงที่ช่วยเขาเนี่ยที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย นี่แหละคือเมืองไทยแท้ เราเรียกมันว่าน้ำใจ หมายถึงการมีหัวใจที่ดี และยินดีที่จะออกนอกเส้นทางของตัวเอง เพื่อช่วยเหลือคนอื่น นี่คือคำที่อธิบายแก่นแท้ของความเป็นไทยได้ดีมาก คอมเมนต์ท่านนี้นะครับจากคนที่เคยอยู่หลายประเทศ เขาบอกว่าเขาเป็นคนผิวสีที่เคยอยู่ใน สิบห้า ประเทศ และเมืองไทยอยู่อันดับต้นๆ สาม อันดับแรกสำหรับคุณภาพชีวิตและความรู้สึกได้รับการยอมรับ อีก สอง ประเทศก็คือเบอร์ลินกับลิสบอน เขาเข้าใจสิ่งที่หนุ่มคนนี้พูดมาก เห็นไหมครับว่าเมืองไทยอยู่ใน สาม อันดับต้นๆ จากคนที่เคยอยู่ถึง สิบห้า ประเทศเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาชี้ประเด็นสำคัญมากคุณจุดที่หนุ่มคนนี้พูดเรื่องสิ่งแวดล้อม กับการเหยียดเชื้อชาตินั้นสำคัญมาก คนเราเป็นผลผลิตของสังคมที่พวกเขาเติบโตขึ้นมา สังคมไทยไม่มีประวัติศาสตร์เรื่องเชื้อชาติแบบอเมริกา ดังนั้นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคน มันก็เลยแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง สุดท้ายคอมเมนต์ต่างชาติคนนี้ปิดท้ายได้สวย เขาบอกว่าเมืองแห่งรอยยิ้ม ไม่ใช่แค่สโลแกน มันคือเรื่องจริงและใช่เลย ผู้หญิงไทยและผู้ชายไทยด้วย พวกเขาใส่ใจเรื่องนิสัยใจของคุณมากกว่าสีผิว นี่แหละคือความเท่าเทียมที่แท้จริง ไม่ใช่แค่พูดเปล่าๆ นี่คือเรื่องราวของชายหนุ่มผิวสีคนหนึ่งที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงๆในกรุงเทพ สิ่งที่น่าสนใจคือ มุมมองที่ว่าการเหยียดเชื้อชาติในแต่ละสังคมมันไม่เหมือนกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สีผิว แต่คือการที่คุณเป็นคนยังไง มีน้ำใจหรือเปล่า มีมารยาทหรือเปล่า เป็นคนดีหรือเปล่า คุณเคยมีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้ไหม ไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือต่างประเทศ เราอยากรู้มุมมองของคุณ ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดติดตามไว้ได้เลย เพราะเรามีเรื่องราวน่าสนใจอีกเยอะที่จะมาเล่าให้ฟัง สำหรับใครที่กำลังแพลนจะมาเที่ยวหรืออยู่เมืองไทย อย่าลืมว่าน้ำใจไทยเป็นของจริง ไม่ใช่แค่โฆษณาชวนเชื่อนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมว่า คุณมีอิสระที่จะไม่ให้ความคิดของใครมาควบคุมความรู้สึกของคุณได้ ชีวิตอยู่ที่ตัวคุณเอง ไม่มีใครมาบังคับได้ว่าคุณจะต้องรู้สึกยังไง หรือว่าจะต้องเป็นยังไง เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในแบบของเราเอง และที่นี่เมืองไทยเป็นที่ที่ให้อิสระนั้นกับคุณได้จริง ๆ ครับ